ดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคน นี่ก็สาวบ้านนาจะพาเพื่อนๆมาแกงผักกาดเนาะ แกงผักกาด มาใส่อย่างสักอย่างนะ ภาษาเหนือว่า แกงผักกาดลวงนะเจ้า ผักกาด ผักกาดน้อย แกงผักกาด ใส่มิโซะ ใส่แต่มิโซะนะเจ้า นี่มิโซะ มิโซะก็คือถั่วเน่าญี่ปุ่นนะเจ้าเนาะ คือถั่วเน่าญี่ปุ่น เครื่องปรุงก็ บ่มีอย่างมากมายเนาะ ก็มี กระเทียมแล้วก็พริก พริกนี่จ้ะพริกนี่จะก็จะบะตำเนาะ จะบ่เอาลงโคกลงตำด้วยนะเจ้า เพราะว่าจะตำก็แค่กระเทียมเนาะ ใส่กระเทียมลงไป โขลกแต่กระเทียมนะคะ พ่อถึงยัง พ่อสาวมะนาถึงบอก บอกเอาเอาพริกลงโขกตัวเพราะว่าพ่อสาวมะนาอยากจะใส่แบบนี้นะเจ้า เพราะว่าเราได้กินกับได้นะเจ้า เพราะว่าพริกนี่มันก็มีรสชาติที่เผ็ดอยู่นะเจ้าเนาะ เจ้าเดี๋ยวเรามาแกงกันเนาะ แกงกันเลยนะคะ เปิดแก๊สนะคะ น้ำน้ำครกสักหน่อยนึง แกงง่ายๆเนาะเจ้า แกงง่ายๆนะคะ ไม่ต้องอะไรมากมาย อยู่แบบง่ายๆ กินแบบง่ายๆนะคะ ปิดฝาดิให้น้ำเดือด ใส่พริกลงไปเด้อ พริกลงไป เดี๋ยวรอพริกมันสุกก่อนเนาะ เดี๋ยวใส่ผักลงไป ปิดฝาทิ้งไว้แป๊บหนึ่ง ใส่ผักลงเลยนะเจ้า เพราะปลาร้าเขาใส่ที่หลังเนาะ ใส่ผักลงไป น้ำนี่ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำผักมันออกนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำเยอะ คนแล้วนะคะ ใส่ปลาร้านะเจ้าเนาะ ปลาร้า ปลาร้าเพราะว่า ผักกาดนี่มันสุกเร็วนะเจ้า แผ่นดินไหวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อกี้ทำกับข้าวอยู่ เดินไปตั้งโต๊ะ จะกินข้าว โอ้ แผ่นดินไหว ตกใจ เมื่อคืนนี้ก็ไหวแรง สามลิตรอะ ไหวบ่อยนะคะ ที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ย แผ่นดินไหว เห็นไหมคะ เห็นไหมน้ำออกเยอะละ น้ำเริ่มเยอะ ใส่มิโซะลงไปเลยนะคะ ใส่มิโซะนะคะ นะคะ ใส่มิโซะนะ มิโซะก็คือถั่วเน่านะ ถั่วเน่าของประเทศญี่ปุ่นนะคะ โอเคนะคะ มิโซะ อร่อยนะคะแกงใส่มิโซะนะคะใส่ถั่วเน่านะคะ ดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ กินถั่วเน่าเนี่ย ใครกลัวเป็นมะเร็งนะกินถั่วเน่านะคะ ผักมันเปื่อยแล้วนะคะ นิ่มเละแล้ว ถั่วเน่าถั่วเหลืองนะคะ ซีดนม กลัวเป็นมะเร็งให้กินนะคะ กันมะเร็งนะไม่ใช่แก้มะเร็งนะคะกันมะเร็งนะ ถั่วเน่าเนี่ยดีที่สุดเลยนะคะ ถั่วเน่าซีดเอ้ยไม่ใช่ซีดไอ เออเออซีดใช่แล้วล่ะ โยเกิร์ตโยเกิร์ตนี่เป็นบางห่อนะคะ เป็นบางยี่ห้อนะคะที่กินกันมะเร็งนะ โอเค เสร็จเรียบร้อยนี่แต่ถ้าเราแกงนานนะคะ ผักมันจะเละไม่อร่อย แค่นี้พอเดี๋ยวเราชิมดู มาชิมกัน ชิมดูเนาะ อืม โอ้โห อร่อย เปิดแก๊สใหม่ลืมใส่ ลืมใส่รสดี ใส่รสดีไปหน่อยนึง โอเคปิดแก๊สแค่นี้นะคะ เดี๋ยวตักนะคะ ตักนะคะ ค่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อยค่ะ แกงผักกาดนะคะ ชิมอีกดู โอ้ อร่อยอร่อยอร่อย เป็นเมนูสุขภาพนะคะ เพื่อสุขภาพนะคะ ไม่ใส่เนื้อไม่ใส่อะไรนะคะ มีแค่ผัก แล้วก็ถั่วเน่านะคะ พริกหอมกระเทียม แค่นี้เสร็จ เจ้า แค่นี้เนาะเจ้าเนาะ ปะกันคลิปใหม่เนาะเจ้าเนาะ ขอบคุณจะนักเจ้า เจ้า สวัสดีเจ้า